แต้มแรกนะครับ ปากกาน้อยนะครับกับตะกร้อเบ็ดจิ๋วโอเคครับ โอเคครับปากกาน้อยอีกแล้วครับ ปากกานะครับ ไม่ไม่พอสมควรอยู่ครับแต่ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ยกุ้ง <laughs> กุ้ง <laughs> มีกุ้งขึ้นมาด้วยนะครับ มาอีกแล้วกำลังที่สวย กินต่อกันเลยนะครับสามคันลวดโอเคครับ ปลาสังขวาตตัวสวยๆนะครับ
เห็นเขาบอกว่าไม่ให้เข้าแล้วนี่
อ๋อปลาปีกไก่ โอ้โห กำมังกับปีกไก่นะครับ เอาครับเอาครับมาแล้วครับ ปลาอะไรครับ มีไซส์ครับมีไซส์ ตุ้งติ้งพาเพลิน เอาวิ่งไหมนะ
ได้ก็ดีครับ
ระวังระวัง ฮะ
รุด
โอ้ใหญ่ด้วยนะ กำมังนะครับ สังกวัดอ้วนๆเลยครับ วันนี้ก็พอได้นะครับ มีหลุดขาดไปหลายแต้มอยู่เพราะมันมีอุปสรรคใต้น้ำเยอะนะครับ ในวันที่มีการปล่อยน้ำนาก็จะประมาณนี้โอกาสที่จะได้ตัวก็ ก็จะยากหน่อย ก็ถ้าใครจะออกหมายช่วงนี้ก็ <laughs> มันมันก็พอได้ครับแต่มันก็ถือว่าได้ไม่เยอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางให้พี่ๆนะ เอาไปปรับใช้นะครับเป็นแนวทางว่า เราจะ เอายังไงดีถ้ามีการปล่อยน้ำนาช่วงนี้อะไรประมาณนี้โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ